พระบิดาที่รัก นับตั้งแต่วันนั้น วันที่ลูกเจอวันที่ลูกเกิดขึ้นมาใหม่ ลูกก็ได้ความรัก
พี่น้องที่รัก เราได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้า มีตัวละครสามตัวที่สำคัญ ก็อยากจะอธิบายแบ่งปันให้กับพี่น้อง ตัวละครสำคัญนั้นก็คือมีพ่อ แล้วก็มีลูกคนเล็ก แล้วก็มีลูกคนโต พ่อในพระวรสารในวันนี้หมายถึงใคร พ่อในพระวรสารในวันนี้หมายถึงพระเป็นเจ้า ซึ่งพระองค์ประทานพระคุณพระพรต่างๆ ให้กับเรามนุษย์ทุกคน เหมือนกับพ่อในพระวรสารที่มอบมรดกให้กับลูก ลูกคนเล็กหมายถึงใคร ลูกคนเล็กที่เผาผลาญที่ล้างผลาญทรัพย์สมบัติที่พ่อให้ ก็หมายถึงมนุษย์บางคนและอาจจะเป็นส่วนมากด้วยซ้ำในโลกนี้ ที่ใช้พระคุณพระพรของพระเป็นเจ้า ในทางที่ไม่ถูกต้อง ในทางที่สนองกิเลสตัณหาของตนเอง ส่วนลูกคนโตเป็นใคร ลูกคนโต ลูกคนโตนั้นแม้ว่าจะไม่ได้ผลาญสมบัติของพ่อ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนดี แต่ว่าจริงๆแล้ว ลึกๆไม่ได้ดีจริง เดี๋ยวเราจะดูต่อไปว่าคนที่เหมือนความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏเนี่ย จะเป็นคนที่ใช้ได้ไหม เรามาดูนิสัย อุปนิสัยของตัวละครทั้งสามตัว บิดาในวันนี้ซึ่งหมายถึงพระเป็นเจ้า อุปนิสัยของพระองค์คืออะไร คืออุปนิสัยของการให้โอกาสผู้ที่ทำผิด รอผู้ที่ทำผิด พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ เราจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ลูกคนเล็กออกจากบ้านไป ก็เป็นวินาทีที่พ่อรอให้ลูกนั้นกลับมา เพราะฉะนั้นพระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่ให้โอกาสเราทุกคน ตั้งแต่เราได้ทำผิด พระเป็นเจ้าก็รอแล้ว รอว่าเมื่อไหร่จะกลับมา พระเป็นเจ้าไม่ได้บอกว่า เด็กคนนี้ลูกคนนี้เหลือขอหรือว่าตัดหางปล่อยวัด พระเป็นเจ้าไม่ได้คิดอย่างนั้น บุตรคนเล็กเป็นยังไงอุปนิสัย บุตรคนเล็กนั้นจุดอ่อนของเขาก็คืออะไร ทำตามใจตัวเอง แพ้ใจตัวเอง สนองกิเลสตัณหา อะไรที่จะทำให้ตัวเองพึงพอใจ อะไรที่ถูกใจเขาทำ ไม่คำนึงว่าสิ่งนั้นจะถูกต้องหรือไม่ อันนี้คือจุดอ่อนของลูกคนเล็ก เป็นจุดอ่อนของเราด้วยหรือไม่ ให้เราได้ไตร่ตรอง ส่วนจุดแข็งของเขาคืออะไร จุดแข็งของเขาในวันนี้ เราถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ ก็คือเขามีจุดแข็งตรงที่เขาผิดแล้ว เขามีความสุภาพ เขากลับใจ เขาขอโทษ และก็เขากลับมาหาพ่อ สังเกตไหมว่าเขาไม่ได้หนีเตลิดเปิดเปิงไป เขายังมีความรู้สึกว่าเขาทำผิดต่อพ่อ และเขาต้องกลับมาขอโทษ กลับมาสารภาพผิด เราจะสังเกตเห็นว่าพระวรสารในวันนี้ บอกเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นความหมายโดยนัยยะว่าเมื่อลูกคนเล็กคนนี้ได้รับมรดกจากพ่อแล้ว เขาเดินทางไปแดนไกล คำว่าเดินทางไปแดนไกลหมายถึงยังไง หมายถึงเขาดำเนินชีวิตที่แบบออกห่างจากพ่อเลย อะไรที่พ่อเคยสอน อะไรที่พ่อเคยเป็นแบบอย่างให้กับเขาเนี่ย เขาทิ้งหมดเลย ออกไปแดนไกล เหมือนกับเราซึ่งอาจจะเป็นคนบาปที่ออกไปห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับลูกคนโตเป็นยังไง จุดแข็งของลูกคนโตคืออะไร จุดแข็งของลูกคนโตก็คือก็ไม่ได้ทำผิดอะไรมากมาย แต่จะชี้ให้เห็นว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไร จุดอ่อนของเขาก็คือขี้อิจฉา อิจฉาแม้แต่น้องของตัวเอง คิดว่าน้องของตัวเองเมื่อได้รับมรดกจากพ่อแล้วก็เอาไปใช้ในการสนองกิเลสตัณหาของตนเองแล้ว เขาคงจะรู้สึกว่าสะใจ ไปได้ก็ดี แล้วก็อย่ามายุ่งเกี่ยวกับพ่อแล้วก็กระฉันอีกนะ เขารู้สึกว่าน้องออกไปแล้วนะ มันหมายถึงหมดภาระ หมายถึงการตัดหางปล่อยวัด แต่ การกลับตาลปัตรก็คือน้อง กลับมา พอน้องกลับมาเสร็จ พ่อ รับ อย่างดี พ่อรับอย่างดีคำว่ารับอย่างดีคืออะไรรับอย่างดีก็คือไม่พูดถึงความผิดพลาดเลย แต่ดีใจที่ได้ลูกกลับมาแต่พี่ชายกลับตรงกันข้าม พี่ชายกลับมีความรู้สึกอิจฉาริษยา เป็นผู้ที่ ก็เรียกว่าผลไม้หล่นไกลต้น พ่อเป็นคนที่ให้โอกาสคนผิดแต่พี่ชายกลับเป็นคนที่ปิดโอกาส แล้วก็ตัดหางน้องคนนี้ ไปเลยจะไปไหนก็ไป นี่แหละคือจุดอ่อน ของบางทีก็ มีมนุษย์บางคน ที่เป็นพันธุ์นี้ ก็คือพันธุ์ที่ ก็ความเชื่อไม่มีความดีไม่ปรากฏแต่ว่าตั้งตนเป็นศาลเตี้ย คอยตัดสินคนอื่นคอย นินทาว่าร้ายคนอื่นคอยประณามคนอื่น หรือบางทีมากกว่านั้นก็คือคอยใส่ร้ายคนอื่นด้วย นี่คือลักษณะของลูกคนโต พี่น้อง วันนี้ พระเอกของเรื่องคือใคร พระเอกของเรื่องนี้ไม่ใช่ ลูกคนเล็ก ที่ทำผิดแล้วกลับใจ แต่พระเอกของเรื่องในวันนี้คือบิดาผู้ใจดี บิดาผู้ใจดี เราจะสังเกตเห็นว่าสมัยก่อนเวลาที่พูดถึงอุปมาเรื่องนี้เขาจะบอกว่า ชื่ออุปมาเรื่องนี้คืออุปมาเรื่องลูกล้านลูกล้างผลาญ อุปมาเรื่องลูกล้างผลาญสมัยก่อนนะ สมัยก่อน ก็คือไปประณามลูกคนเล็ก แต่ว่าต่อมา มีการตีความพระคัมภีร์ในแง่บวก เขาเปลี่ยนจากอุปมาเรื่องลูกล้างผลาญ มาเป็นอุปมาเรื่องบิดาผู้ใจดี นะครับเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมอง เพราะอะไรเพราะว่า เหตุการณ์ที่มันจบด้วย happy ending เนี่ย เพราะว่า พ่อรอ ลูกกลับมา พ่อให้อภัย แล้วก็ต้อนรับลูกได้ลูกกลับคืนมา เราจะเห็นว่า อุปมาในวันนี้ที่จะพูดให้ชัดต้องเป็นอุปมาบิดาผู้ใจดีผู้พร้อมที่จะอ้าแขนรับลูกที่กลับมา ลูกคนโตเป็นยังไง ลูกคนโตจริงๆก็น่าจะ ได้รับคำชมเชยนะเพราะว่าเขาไม่เคยออกนอกลู่นอกทางนะ นะไม่เคยออกนอกลู่นอกทางแต่สิ่งที่ เขาควรจะจะมี นะก็คือความใจกว้าง ความใจกว้าง การให้โอกาสคนอื่น นะ ลูกคนโตนั้นดูเหมือนว่าตอนแรกเหมือนดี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 นะ แต่พอมาถึงตอนสุดท้ายที่ปฏิเสธน้องไม่ให้ โอกาสน้องเนี่ย มันเหมือนกับคำกล่าวที่บอกว่า ม้าตีนต้นน่ะ ก็คือดีตอนแรก แต่ว่าแผ่วปลาย หรือมีคำกล่าวที่บอกว่า ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่แต่ว่าเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา อ่าเขาเรียกว่าตายตอนจบ แต่ว่าลูกคนเล็กเป็นยังไง ลูกคนเล็กในวันนี้ นะ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้ร้าย แต่ว่า เมื่อเขากลับมาด้วยการสำนึกผิดกลับใจ เขากลับกลายเป็นผู้ที่ได้รับความเห็นใจ เขาผิดแล้วเขายอมรับผิด กลับใจ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเริ่มต้นมิสซาในวันนี้ที่บอกว่า เราจะล้มสักกี่ครั้งไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าเราล้มแล้วให้เราลุกขึ้น ไม่มีใครที่ไม่ให้อภัย ถ้าหากว่า เขาเป็นบุคคลที่เคยทำผิดเขาจะรู้รสชาติ ของ การผิดพลาด และก็เวลาที่ผิดพลาดแล้วมีคนให้โอกาสเนี่ย มันเป็นโอกาสที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักในวันนี้ให้เราตระหนักอยู่เสมอว่า พระเป็นเจ้าทรงพระทัยดี หากเราเห็นคนอื่นทำผิด เราจะต้องให้โอกาสเขาได้กลับใจ แต่ถ้าหากว่าเราทำผิดเองเราต้องสุภาพยอมรับ ผิดแล้วก็ขอโทษและกลับใจแล้วพระเจ้าจะให้อภัยเราอย่างแน่นอนขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
จากวันนั้นมา ก็ได้พบว่าชีวิตลูกเปลี่ยนไปแม้จะเรื่องราวปวดร้าวเสียใจ ลูกก็ยังมีหวังและทนไว้เพราะมีพระองค์ ใกล้ๆโลกที่เคยมืดมนจนท้อใจก็เกิดแสงสว่างภายในทำให้ลูกเห็นทางข้างหน้า จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ จึงอยากจะขอขอบคุณพระบิดา ที่ทรงตามหาลูกจนเจอ